เห็นฝรั่งเนี่ยก็ทานรับประทานแฮมเบอร์เกอร์ทั้งวันได้ทุกมื้อเลยนะเอ๊ะเราน่าที่จะทำแฮมเบอร์เกอร์ออกมาให้คนไทยได้รับประทานนะมันจะต้องมีอนาคตก็เลยให้ชื่อว่าสยามสเต๊ค
จากครูโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์คุณแจ่มจันทร์หมื่นนิกรในวัยสาวอยากมีรายได้เพิ่ม จึงตัดสินใจลาออกไปทำงานเป็นล่ามแปลภาษาให้กับ จัสแม็ค หรือคณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐประจำประเทศไทยในยุคสงครามเวียดนามเมื่อกว่า 50 ปีก่อน ใช้ช่วงเวลาพัก สังเกตทหารอเมริกันเดินเข้าโรงอาหารหรือ canteen นิยมกินแฮมเบอร์เกอร์เกือบทุกมื้อ ราวกับคนไทยยุคนี้ใช้บริการข้าวกระเพราไข่ดาว และเมื่อซื้อกลับไปบ้านก็เป็นที่ถูกอกถูกใจลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเป็นอย่างยิ่ง
เกือบทุกวันเลยลูกวันนี้อยากจะทานอะไรคะคุณแม่จะซื้อมาฝากก็บอกแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เอ๊ะคำว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนอกจากจะซื้อที่ canteen ที่จัสแม็คแล้วเนี่ย จะไปหาแฮมเบอร์เกอร์ซื้อได้จากที่ไหนบ้างแล้วเป็นคนที่ช้อปปิ้งในเซ็นทรัลอยู่เป็นประจำบอก เอ๊ะในเซ็นทรัลไม่เห็นมีแฮมเบอร์เกอร์เลยเนาะอันนี้แหละเป็นจุดประกายเริ่มต้นเราน่าที่จะทำแฮมเบอร์เกอร์ออกมาให้คนไทยได้รับประทานนะ อย่างน้อยก็แทนก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงแค่นั้นก็คงจะได้การขายเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีใครทำไม่เหมือนใครเขาแล้วไม่มีใครเหมือนจะต้องไม่มีคู่แข่ง
ใช้เวลาวันทำงานตีสนิท ขอความรู้จากเชฟฝรั่ง เสาร์อาทิตย์วิจัยและทดลองทำแฮมเบอร์เกอร์ด้วยตัวเอง
ตัวเองเป็นคนที่ ชาตินิยมคนหนึ่ง นะคะ ก็คิดว่าอันนี้เนี่ยเราทำเราเองเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย มันจะต้องมีอนาคตสำหรับในเมืองไทยแน่ๆเพราะฉะนั้นจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากคำว่าแฮมเบอร์เกอร์สเต็กนี่เมืองไทยเราไม่รู้จักนะคะคำว่าแฮมเบอร์เกอร์สเต็กคืออะไรก็เลยให้ชื่อว่าสยามสเต๊ค
ทุ่มทุนกว่า 400,000 บาท หรือกว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่หามาได้ ซื้อเครื่องผลิตแพตตี้เนื้อ นำผลิตภัณฑ์วางจำหน่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ได้วางตลาดไปสัก 3-4 เดือนเริ่มเครียดแล้วว่าขายไม่ได้อะตายแล้วตั้งแต่นั้นเราลงทุนไว้ตั้งเยอะแล้วทำยังไงสินค้ามันไม่เดินก็ปิดประตูห้อง2 วัน <laughs> ก็เลย คิดมาว่า ก็เนื่องจากเขาไม่รู้จักไงว่าเนื้อเนี่ยคืออะไรแฮมเบอร์เกอร์คืออะไร เพราะนั้นสิ่งเดียวที่จะให้เขารู้จักนั้นก็คือต้องให้เขาชิมต้องให้เขารับประทาน เพราะนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็ทางห้างเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเป็นห้างที่มีชื่อเสียงมากเลยไปบอกกับผู้จัดการขายเขาบอกว่า ไม่รู้แฮมเบอร์เกอร์คืออะไร คุณแจ่มจันทร์ขึ้นไปหาคุณสำริดจิราธิวัฒน์ก็แล้วกัน ขึ้นไปพบท่านเพียงแค่7 นาทีเท่านั้นเอง ท่านถามจะขายแฮมเบอร์เกอร์เหมือนแมคโดนัลล์หรือเปล่า ก็เลยบอกว่าแมคโดนัลล์ไม่รู้จัก <laughs> นะเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เดินทางไปไหนทั้งสิ้น แล้วท่านก็ถามว่าจะขายราคาชิ้นละเท่าไหร่ คิดอะไรไม่ถูกก็โดย common sense นั้นตอบไปเลยว่าชิ้นละ8 บาท
ได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จากเซ็นทรัลเปิดบูธจำหน่ายสยามสเต๊คในมหกรรมสัปดาห์สินค้าไทย
สัปดาห์แรกที่ขายเนี่ยขายได้ 1,000 กับ 8 ชิ้น คนมุงกันเต็มหน้าร้านไปหมดเลย ได้กลิ่นหอมหวนมากเลยไง เพราะมันเป็นสินค้าที่ใหม่แปลกใหม่มาก ตัวเองแล้วก็สามี แล้วพนักงานขาย2คนเป็น4คน โอ้ยขายกันเกือบตายวันนั้น พวกห้างต่างๆก็รู้จัก เพราะในห้างต่างๆ พวกแดงรู้ด้วยเอ้ยคุณแจ่มจันทร์ ไปออกร้านค้าเขาด้วย ต่อมาก็ไปออกที่เดมารูไปเปิดที่ฟู้ดแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แหล่งที่เป็นชุมชนที่คนเยอะๆมันจะมีอะไรที่ไหนบ้าง มันก็ต้องเป็นแหล่งคำว่าโรงอ๋อคิดได้ละ โรงเรียนนั่นเอง เพราะตามที่เราสังเกตดู เอ๊ะเขาก็เด็กๆก็ทานกันนะ เวลาที่เราขายที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ย ตอนนั้นคุณสุภักก็อยู่ที่อัสสัมเซนหลุย ซึ่งปกติแล้วการที่จะไปพบ Brothers ก็ไม่ใช่ง่าย แต่ว่านี่ไปพบ Brothers ในฐานะเป็นผู้ปกครอง <laughs> ของนักเรียน แล้วก็มีความประสงค์จะเอาสินค้าที่มีคุณภาพ ที่ถูกต้องทางด้านโภชนาการ มีทั้งเรียกว่าโปรตีน แป้ง แล้วก็ผักอะไรเงี้ยไปนำเสนอท่านแล้วบอกว่าเราไม่ได้ขายแพงเลยนะ แล้วเสร็จแล้วท่านก็อนุญาตให้ไปขาย เพราะนั้นที่อัสสัมเซนหลุยก็เป็นประวัติศาสตร์ในการขาย เรียกว่าแห่กันเคาน์เตอร์แทบจะพังแต่ละวัน
จากก้าวสำคัญที่สลุยซอย 3 สู่เกือบ100สาขาในโรงเรียนชั้นนำทั่วไทย เด็กชายสุภักดิ์หมื่นนิกร นักเรียนอัสสัมชัญตัวน้อย ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่ในวันนั้น ปัจจุบันคือหัวเรือใหญ่ ผู้ผลักดันสยามสเต๊คสู่ยุคทองที่ 2
แฟนคลับที่คิดถึงสยามสเต๊คเนี่ยในช่วงเกือบ50 ปีเนี่ยมีเป็นล้านคน แล้วก็กระจายกันไปอยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นด้วยคำว่าแรงคิดถึงตรงนี้มันเป็นแรงผลักดันที่บอกว่างั้นสยามสเต๊คเราจะต้องออกสู่ตลาดภูมิภาค ออกสู่ตลาดนอกรั้วโรงเรียนได้สักที เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็นโมเดลที่ขายนอกรั้วโรงเรียนนอกรั้วสถาบัน แต่ในนามของสถาบันเราก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นคำว่าแฟรนไชส์มันเป็นกลยุทธ์ในการที่เราจะเอาเข้ามาใช้ที่เป็นกลยุทธ์ในการเจริญเติบโต แล้วในอนาคตเราก็จะขยายแบรนด์ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนี่ยไปต่างประเทศด้วยเหมือนกัน ธุรกิจแฟรนไชส์นั้นก็แปลว่าคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือเรียกว่าแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยมีความสำเร็จละ เช่นเป็นที่ยอมรับ มีสินค้าที่ดีแล้วมีมาตรฐาน มีแฟนคลับของตัวเอง มีทีมงาน support มีการทำงานอย่างเป็นระบบ เราจะต้องหา partner ที่เป็นแฟรนไชส์ซีคนที่เป็นเจ้าของทำเลที่อยู่ในย่านนั้น ที่เขามีความรู้สึกคุ้นเคยในลูกค้าคุ้นเคยในทำเลตรงนั้นมาทำงานร่วมกันเป็น partner กัน แล้วแฟรนไชส์ซอร์จะต้องปรารถนาด้วยความจริงใจให้กับแฟรนไชส์ซีให้แฟรนไชส์ซีนั้นต้องการที่จะสำเร็จร่วมกัน partner เป็นพันธมิตรทางธุรกิจตรงนี้จะทำให้เขาลดความเสี่ยงยิ่งสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนมีความผกผันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรต่างๆเนี่ยการที่มี partner ในการทำธุรกิจทำให้เขาลดค่าความเสี่ยงในการทำธุรกิจต่างๆได้เยอะมาก แล้วบางทีการที่แฟรนไชส์ซอร์มีการคิดถึง strategy ใหม่ๆ ช่องทางการขายใหม่ๆ เราไม่ได้มองแค่ช่องทางเรื่องของ Delivery วันนี้ Delivery ถือว่าเป็น basic Facebook ถือว่าเป็น basic เพราะนั้นมันก็ต้องมีการขยายช่องทางอื่นๆ เรื่องของ Meal Box เรื่องของการทำ Catering และนั่นคือ Key Success ที่คุณแม่ผมสร้างธุรกิจมาตลอดเวลา 50 ปี และนั่นคือประสบการณ์ของผมเองที่เป็น Business Coach แล้วก็อยู่ในแวดวงแฟรนไชส์มาประมาณ 30 ปี ที่เราจะได้ใส่ตรงนี้ให้แบบเต็มๆเลยสำหรับแฟรนไชส์ซีและความสำเร็จร่วมกันก็จะเกิดขึ้นได้
แฟนคลับสยามสเต๊คตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ยังคงติดใจรสชาติอันโอชะ และในวันนี้พวกเขาเหล่านั้นได้เติบโตกลายเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อ
เวลาที่เราขายสยามสเต๊คในรูปแบบนี้ในรั้วโรงเรียน ลูกค้า จ่ายต่อคนประมาณ 20 บาท 30 บาทแค่นั้น แต่พอเราเอาออกมาตลาดข้างนอก เรามีสินค้าที่พรีเมียมขึ้น เรามีการบริการ เรามีอะไรในหลาย ๆ อย่าง ทุกวันนี้ลูกค้าซื้อเราเฉลี่ยต่อคนประมาณ 100 ถึง 120 บาท นั่นแปลว่าลูกค้าจ่ายเพิ่มขึ้น แต่ลูกค้ามีความ happy เพราะว่าเขาได้คุณภาพของที่ดีขึ้น ได้รูปแบบซุ้มที่สวยขึ้น ได้เมนูที่ดีขึ้น ได้มาตรฐานต่างๆ ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับสยามสเต๊คที่เขาคุ้นเคยมาตลอดเวลาเกือบ 50 ปี ผมใช้คำว่าโมเดลเริ่มต้นที่เรามีก็คือโมเดลประมาณเกือบ 200,000 นี่คือเป็นโมเดลที่ turnkey เลยก็คือคุณมีห้องอยู่แล้วอะไรต่างๆอยู่แล้วก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของเป็น kiosk แบบนี้เราต้องการพื้นที่ประมาณ 3 เมตร ลึก 2 เมตรครึ่ง หรือถ้าเกิดไซส์ที่เล็กกว่านั้นคือ 2 เมตรครึ่งคูณ 2 เมตรครึ่ง ไซส์ขนาดนี้ลงทุนประมาณ 300,000 กว่า เฉลี่ยตัวเลขในการคืนทุนโดยถัวเฉลี่ยที่เราทำงานได้จริงก็คือเฉลี่ยประมาณ 12 เดือนบวกลบในสาขาที่ต่างจังหวัดของเราเนี่ยหลายที่บอกว่า อยากได้เป็นสาขาเป็น shop เราตอนนี้เราเริ่มมีโมเดล shop พื้นที่ที่เล็กที่สุดคือ 12 ตารางเมตร จนถึงพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือประมาณ 80 ตารางเมตร อยู่ในพื้นที่อยู่ในปั๊มน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันนั้นยอดขายน้ำมันเกิน 1 ล้านลิตร และในบางจังหวัดที่วันนี้ได้เซ็นสัญญากับเราแล้วเป็นจังหวัดที่เขาบอกว่า แบรนด์แฮมเบอร์เกอร์ไม่มีแบรนด์ต่างชาติแบรนด์ไหนเลยเข้าไป แล้วเวลาตอนที่จะต้องการกินแฮมเบอร์เกอร์ เขาจะต้องโทรสั่งเดลิเวอรี่ให้ญาติไปซื้อในจังหวัดใกล้เคียงกลับเข้ามากิน เพราะนั้นเขาก็มีความมั่นใจอย่างยิ่งเลยว่าเมื่อสยามสเต๊คเข้าไปที่ทำเลนั้น ด้วยคุณภาพและรสชาติที่ถูกปากคนไทยมาเกือบ 50 ปี อันนี้จะได้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างชัดเจน
สยามสเต๊คจึงเป็นโอกาสของใครก็ตามที่อยากเริ่มธุรกิจอาหารเป็นของตนเอง แบรนด์เก่าแก่ โมเดลที่เคยสำเร็จให้เห็นมาแล้ว ในราคาจับต้องได้ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ควรค่าแก่การพิจารณา ในสถานการณ์ปัจจุบันที่โลกของเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
วันนี้การที่เป็นธุรกิจ food ดีๆส่วนใหญ่จะลงทุนหลักล้านทั้งนั้นร้านกาแฟร้านขายอาหารต่างๆ แต่นี่ของเราเป็นโมเดลที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ chain ที่เป็นแฟรนไชส์ chain แรกและ chain เดียวของประเทศไทยที่เราเป็น chain อายุขนาดนี้ แล้วเรามีโรงงานของเราเองที่ได้ GMP ได้ HACCP ในระดับ World Class แบบนี้ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้มีโอกาสไปนำเสนอ แล้วทุกวันนี้มีคนที่มาเซ็นสัญญากับเราแล้วนะครับ ที่สุราษฎร์ที่ลพบุรีที่สุรินทร์มีคนที่ทยอยกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะคำเดียวคือคำว่าเชื่อมั่นได้เจอกับแฟรนไชส์ซี่ทุกๆราย ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมด แล้วทุกคน happy ที่ได้ทำงานร่วมกัน เราก็มีความสุขที่ทำให้คนไทยได้มีอาชีพ บางคนบอกเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา บางคนเขามีธุรกิจ ที่เข้าไปขายในห้าง แล้วเขาไม่รู้ที่จะเป็นทางออกยังไง แทนที่จะต้องสร้างธุรกิจเองเข้ามา co กับแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อมั่นแบบนี้เขา happy มาก ผมเองก็ happy มากเหมือนกัน